Cross พรีเมียมเข้ามาแล้วอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะไมล์หลักหมื่นนะคะ ระบบไฟฟ้ารอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ ใช้น้ำมันก็ได้แล้วก็ได้เป็นใช้ไฟฟ้าก็ได้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในสวยหรูพรีเมียมสุดๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังสีแดงปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารมาพร้อมกับแอร์หลังให้อีกด้วยนะคะ เบาะหนังแดงพรีเมียมนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้าได้เป็นรถ SUV 5 ที่นั่งนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ ใครมองหารถ SUV กันอยู่นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พามาดูรถสวยๆอีกหนึ่งคันเลยนะคะพรีเมียมสุดๆนะคะสำหรับคันนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ ใครมองหารถนะคะ SUV ไมล์หลักหมื่นนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวพรีเมียมมาให้อีกด้วยนะคะ ใช้น้ำมันก็ได้หรือใช้เป็นระบบไฟฟ้าก็ได้นะคะ คุณลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย 082-704-3253 นะคะ ได้เป็น Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 Hybrid Premium นะคะ ปี 2020 นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ป้ายแดงขายเป็นล้านนะคะ เพชรยนต์ขายเพียงแค่ 810,000 บาทนะคะ แล้วก็ได้เลขไมล์หลักหมื่นมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ขอรายได้ 25,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ option คันนี้จัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ คุณลูกค้าคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบสีดำนะคะ คุณลูกค้าแบบรังผึ้งสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสีสวยเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ สีฟ้าตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดมาให้นะคะ ทะเบียน 2298 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light LED นะคะ ที่เป็นสีขาวๆที่ลูกค้าเห็นนี้เลยนะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นล้อแม็กมาให้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กรมดำมาให้อีกด้วยนะคะ แม็กขอบ 18 ยางปี 2020 มาพร้อมกับยางมิชลินนะคะ คุณลูกค้าแม็กสีเทาสีสวยมาให้เลยนะคะ คันนี้นะคะโลโก้ของเขานี่เลยตัวไฮบริดนะคะ จะติดอยู่ตรงข้างรถมาให้นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกนะคะ ถ้าเป็นป้ายแดงเพิ่มเงินอีก 10,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นมือสองราคานี้เลย 810,000 นะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ได้เป็นแบบ LED มาให้นะคะ ปรับไฟฟ้ามาให้อีกด้วยนะคะ มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้นะคะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ระบบนะคะคุณลูกค้าออโต้เซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ ประวัติศูนย์เช็คได้เลยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อมเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีแดงตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะ ภายในคือ กว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะพรีเมียมคาร์สุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนะสีเดียวกับตัวรถเลย นะคะ คุณลูกค้าโครงสร้างของตัวรถนะคะ เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพิงค์นะคะจะพาไปดูในส่วนของ เลขไมล์นะคะ คุณลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 37,000นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้า ลดเพลงนิดนึงนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ เป็นจอของโตโยต้าโดยตรงเลยนะคะ ฟัง AM FM เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะคะ Air Auto นะคะ ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ เกียร์นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเกียร์ถุงมาให้นะคะ มีปุ่ม เห็นไหมคะ มีปุ่มระบบกันลื่นทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังมาให้อีกด้วยนะคะ เป็นกล้อง 360 องศามาให้เลยนะคะป้ายแดงขายแบบเป็นล้านล้านกว่า ประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้านนะคะ เพชรยนต์ขาย 810,000 ขายถูกมากนะคะ ถ้าเป็นป้ายแดงอ่ะลูกค้าจะต้อง ถ้าเป็นสีขาวมุกนะ ลูกค้าจะต้องเพิ่มเงินอีก10,000นะคะ ส่วนป้ายแดงส่วนมือสองไม่ต้องเพิ่มราคานี้ไปเลยจบๆสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าดูต่อเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารของเรานะคะ มือจับก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ แอร์หลังเขามีมาให้เบาะ หนังสีแดงนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีแดง เช่นเดียวกันภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับ ลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นรถ SUV 5 ที่นั่งนะคะ เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะคะ แล้วก็เขามีที่เดี๋ยวนะเขาที่มีที่พิงแขนมาให้นะคะ มีที่พิงแขนใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ทุกอย่างครบเลยนะคะ ตัวน็อตหรือรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้อีกด้วยนะคะ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพมีตัวล็อกเด็กทุกอย่างมาให้ครบรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มาดูในส่วนของยาง อีกฝั่งกันบ้างนะคะ ยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางปี 2018 นะคะ แม็กสีเทาแม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ ยางปี 2020 มาให้มาพร้อมกับยางมิชลินมาให้อีกด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ที่ปัดน้ำฝนตัวไร้ฝ้าทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะ มาด้วยตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้า ปิดเปิดแบบออโต้มาให้อีกด้วยนะคะ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้นะคะ มาพร้อมกับถาดรองสินค้ามาให้นะคะ คุณลูกค้าไฟส่องสินค้ามาให้อีกด้วยนะคะ พื้นที่ของเขาคือกว้างขวาง นะคะ คุณลูกค้าสามารถใส่ของได้เยอะเลยนะคะ ชุดไฟท้ายของเขาของแท้เลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ โช้คก็เดิมๆกันเลยนะคะ ชุดไฟท้ายของแท้นะคะริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะสำหรับคันนี้ค่ะคุณลูกค้าบอกเลยว่าจุกๆกันเลยนะคะ option ของเขาจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะสีขาวมุกนะคะ เป็นรถที่สวยแล้วก็แบบ ดูแลไม่ยากนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ได้เป็นยางมิชลินนะคะแม็กขอบ 18แม็กขอบ 18 ยางปี 2020 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้ามาดูกันต่อเลยนะคะ ริ้วรอยต่างๆ คือไม่มี นะคะ คือใหม่เหมือนได้ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ แผ่นเพจของเขาเช็คจากศูนย์โตต้าได้เลย นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับวันนี้นะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้เช่นเดียวกันนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ รอยเม็ดอาร์ตสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวไฮบริดเป็นมีกล้องรอบคันมาให้ 160 องศานะคะ มีตัวไฮบริด ใส่เขาเรียกว่าตัวอักษรโลโก้ของเขาอยู่ตรงด้านข้างมาให้นะคะ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหารถ SUV 5 ที่นั่งนะคะ ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ พี่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะ บอกเลยว่าลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ รถบ้านมือเดียวแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าวารันตีศูนย์ไม่มีนะคะ แต่ว่าลูกค้าสามารถเข้าศูนย์ของโตต้าแล้วก็เช็คระบบได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 Hybrid Premium นะคะ ปี 2020 นะคะ คันนี้นะคะตั้งขายที่ราคา 810,000นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 2.79 นะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ คุณลูกค้าโทรหาพิงได้เลย ตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้นะคะ คุณลูกค้าขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ระบบไฟฟ้านี่เลยนะคะ มีมาให้ครบนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้เลยนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 1.8 นะคะคูเครื่อง 1,800 นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ จุดแต้มสีจากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ของฝากระโปรงของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มี warranty หลังการขายให้อีก 30 วันนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลว น้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย แล้วก็เรามี warranty หลังการขายให้กับคุณลูกค้า 30 วันด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะรถ SUV 5 ที่นั่ง รถป้ายแดงนะคะ คุณลูกค้าน้องป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ ราคาป้ายแดงเขาขายเป็นล้านเลยนะคะ เพชรยนต์ขายเพียงแค่ 810,000 เท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ ได้เป็น Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium นะคะ ปี 2020 นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 37,000 นะคะ ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 นะคะ คุณลูกค้าขอรายได้นะคะ ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้จัดยอดได้เต็มได้ด้วยนะคะ เพชรยนต์ขายที่ราคา 819,000 บาทนะคะ สนใจคันนี้โทรเข้ามาเลย 082-704-3253 นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ